วันนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับเหรียญนั่งพาน วัตถุมงคลของหลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่คือเหรียญนั่งพานรุ่น ฉลองอายุครบ 75 ปีหลวงพ่อเอื้อน ปี 2558 เนื้อที่เราบูชามานี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน หน้ากากทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำดูความงดงาม ตรงนี้ก็จะเขียนว่าฉลองอายุครบ 75 ปี 2558 เหรียญนี้จัดสร้างทั้งหมด 175 เหรียญ ที่ลงท้ายด้วย 75 ก็เพราะว่า เป็นเหรียญที่จัดสร้างเพื่อฉลองอายุครบ 75 ปีของหลวงพ่อ ก็เลยจัดสร้างเพียง 175 เหรียญ สำหรับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ โดยวัตถุประสงค์ของเหรียญนี้ ที่ทราบมาก็คือ 1 เลยก็คือบูรณะและปฏิสังขรณ์ภายในวัด 2 ก็คือเป็นค่ารักษาพยาบาลอาการอาพาธของหลวงพ่อ เดี๋ยวเรามาดูแบบ ไม่หุ้ม สวยงามนะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำใสวิ้งวิ้งเลย จำนวนจัดสร้าง 175 เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ เลข 130 เนื้อเงินใสๆ ผิวเดิมๆจากวัด จัดสร้างปี 58 ตอนนี้ 67 ก็ 9 ปีแล้วอายุของเหรียญนี้ ความงดงามของ เหรียญฉลองอายุครบ 75 ปี วัดอยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ความงาม แม้กาลเวลาจะผ่านมา 9 ปีก็ ถือว่า ยังงดงาม สภาพยังงดงาม เก็บรักษาดี เดี๋ยวก็จะต้องส่งร้านเลี่ยมเก็บรักษาผิว นี่มองกันชัดๆ ความงดงาม สำหรับเหรียญหน้าทอง ฉลองอายุครบ 75 ปี หลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้ ปี 58 สำหรับผมเนี่ยเคยไปกราบท่านครั้งหนึ่งเมื่อปี58เหมือนกันแต่ว่าไปช่วง น่าจะช่วงเดือนสิงหากันยาน่าจะประมาณนั้น ตอนที่ไปเหรียญนี้หมดวัดแล้วไม่มี ตอนนั้นตอนที่ไปกราบท่านนะไม่เจอเหรียญนี้แล้วน่าจะหมดวัดไปแล้ว เนื้อเงินใสๆวิ้งวิ้ง และนี่ก็เป็นความงดงามของเหรียญนี้ที่นำมาให้รู้จักกัน